ลิฟต์ผี เมื่อเวลาผ่านไปถึงเที่ยงคืน ลิฟต์ในตึกสูงแห่งนี้จะมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้น คนที่อยู่ในลิฟต์ตัวคนเดียวจะรู้สึกหนาวเย็นทันที อากาศในลิฟต์เย็นจัดเหมือนตู้เย็น แสงไฟในลิฟต์เริ่มกระพริบ เป็นเป็นดับดับ ในแสงไฟที่กระพริบนั้นจะเห็นเลือดแดงสดเริ่มไหลออกมาจากผนังลิฟต์ เลือดไหลลงมาช้าๆ เหมือนน้ำฝนที่ไหลบนกระจก แต่ไหลช้ากว่ามาก กลิ่นเหม็นเน่าเริ่มลอยในอากาศ กลิ่นนั้นเหม็นเหมือนศพที่เน่าเปื่อยมาหลายวัน มือคนในลิฟต์จับปุ่มกดชั้น แต่ปุ่มนั้นเปียกด้วยของเหลวสีแดงข้น ลิฟต์ขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่หยุด แม้จะกดปุ่มให้หยุดก็ไม่หยุด ลิฟต์ขึ้นผ่านชั้นบนสุดของตึกไปแล้ว แต่ยังคงขึ้น ต่อขึ้นไปในความมืด เมื่อลิฟต์หยุด ประตูเปิดออก ข้างนอกไม่มีอะไร มีแต่ความมืดและความเย็น เมื่อหันกลับมามอง จะเห็นว่าคนในลิฟต์หายไป เหลือแต่เลือดสดที่ไหลอยู่บนพื้นลิฟต์ ตอนเช้าเจ้าหน้าที่จะพบลิฟต์ที่เต็มไปด้วยเลือด แต่ไม่พบร่างของคนที่หายไป เหลือแต่เสียงร้องขอความช่วยเหลือที่ดังออกมาจากลิฟต์ในตอนกลางคืน